สวัสดีครับ มาพบลุงอ้วน เจ็ดแปดเก้า Channel แล้วครับวันนี้ วันนี้ลุงอ้วนนำสาระเครื่องเสียงรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอีกแล้วครับวันนี้ วันนี้ลุงอ้วนจะพามาทดสอบ C หรือ capacitor แต่ละค่า ว่าเสียงออกมามันจะเป็นยังไง นะวันนี้ลุงอ้วนเอาตัวอย่าง ทำเป็น วงจรมา เพื่อที่จะทดลองเสียงให้ฟังนะว่า C แต่ละค่าที่ใช้กับเสียงแหลมเนี่ย เสียงมันออกมาเป็นยังไง นะเดี๋ยวรู้กันเลยวันนี้ นะว่า C หรือ capacitor เนี่ย ค่าตั้งแต่ ตั้งแต่หนึ่งไมโครฟารัดจนถึงยี่สิบสองไมโครฟารัดเนี่ย เสียงแต่ละค่าเนี่ย มันออกเป็นยังไง นะจะได้รู้กันเลยวันนี้ว่า อ่า C สามจุดสาม ไมโครฟารัดเสียงมันออกเป็นยังไง สี่จุดเจ็ด ไมโครฟารัดเสียงมันออกเป็นยังไงนะเราจะได้รู้กันเลย นะ เผื่อน้องๆเอาไปดัดแปลงไปใช้กับรถของตัวเองหรือจะเอาไปต่อยอดอ่าในงานเครื่องเสียงของตัวเองก็ได้ นะ อ่าบางคน เห็นแต่เขาใส่ให้แต่ไม่รู้ว่าเฮ้ยใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเสียงมันเป็นยังไง นะเดี๋ยวได้รู้กันเลยได้ฟังกันเลย <laughs> วันนี้ นะ โอเคเดี๋ยวลุงอ้วนพาไปลอง ฟังแต่ละค่าว่าเสียงมันเป็นยังไง โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลย อ่ะเดี๋ยวลุงอ้วนพามาทดสอบเสียงกันเลยนะ ลุงอ้วนจะปรับเสียงไว้ในระดับเดียวนะแล้วจะให้น้องๆฟังแต่ละค่า นะว่าเสียงมันออกเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวเริ่มฟังกันเลย อ่าเดี๋ยวลุงอ้วนเอา อ่าเสียงแหลมที่เป็นแหลมใหญ่นะแหลมจาน แหลมสี่นิ้ว มาให้น้องๆฟังเปรียบเทียบ นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาฟัง เสียงแหลมตัวเล็กดู นะ ว่าเสียงมันจะออกเป็นแบบไหน เวลามันผ่าน C ผ่านคอนเดนเซอร์แล้ว นะเสียงมันจะออกเป็นลักษณะไหนเดี๋ยวลองฟังดู อ่าให้น้องๆลองเอาไป ใส่ดูนะ ชอบแบบไหนชอบเสียงสไตล์ไหนลองดู แต่ไม่ใส่เลยไม่ได้ เพราะว่าเสียงแหลมแต่ละตัวเนี่ย มันมี ค่าที่มัน สามารถทนได้ <laughs> บังคับอยู่ นะ ถ้าเกินกำหนดของมันเนี่ยมันก็จะทำให้ลำโพงเราเสียหายได้ นะ นะอันนี้คือเสียงที่ไม่ผ่าน C เลย นะ มีโอกาสเสียงแหลมขาดได้นะถ้าเราไม่ใส่ตัวกันกันขาดนะใส่ตัวกรอง เพราะว่าเสียงแหลมเนี่ยมันไม่สามารถรับความถี่ต่ำได้มันจะได้เฉพาะความถี่สูงเท่านั้นอ่ะเดี๋ยวลุงอ้วนลองลองให้ฟังที่นิยมใช้กันมากที่สุดก็จะมีสามเบอร์นี่อ่ะ สองจุดสอง สามจุดสาม สี่จุดเจ็ด ไมโครฟาราด สี่จุดเจ็ด ไมโครฟาราด สามจุดสาม ไมโครฟาราด สองจุดสอง ไมโครฟาราด อ่าลุงอ้วนลองให้ดูอย่างละเอียดเลยนะ ทั้ง tweeter ตัวเล็กตัวใหญ่ทั้งลำโพง full range นะลุงอ้วนเอามาลองให้ดู ฟังเปรียบเทียบดูนะหลายๆคนสงสัยว่า C แต่ละตัวแต่ละค่าเนี่ยความถี่มันต่างกัน นะเสียงออกมามันเป็นยังไงนะลุงอ้วนเอามาทดสอบ มาทดลองให้ฟังนะ ว่าความถี่ ผ่านไปได้เท่าไหร่เสียงออกเป็นยังไง นะให้น้องๆได้ ฟังได้รู้ได้เป็นแนวคิด เพื่อเอาไปปรับปรุงปรับใช้ในรถของตัวเอง นะหรือ น้องๆคนไหนที่ต้องการอยากลองอยาก ฟังดู ก็ลองเอา C อย่างที่ลุงอ้วนเนี่ยลองให้ดูเนี่ยไปลอง ใส่ดูว่าชอบไหม เราสามารถเอาไปดัดแปลง หรือไปต่อยอดในระบบเสียงของเราได้ นะ โอเค วันนี้ลุงอ้วนมีคลิปมาฝากเพียงเท่านี้นะ ใครที่ชอบคลิปสาระเครื่องเสียงรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันแบบนี้ ก็รบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ลุงอ้วนด้วย นะเวลาลุงอ้วนลงคลิปใหม่เนี่ยจะได้ไม่พลาดโอกาสการติดตามนะ โอเค ขอบคุณมากครับ